สวัสดีจ้ามาพ้อกับซ้อน้อยพาเพลิน official อีกแล้วนะคะ วันนี้ตำถั่วนะทุกคนนี่ตำถั่วใส่มะละกอ แล้วก็มีผักสดๆนะคะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันจ้ามา มาเด้อจ้ากินแซ่บกินนัว อือหือขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน บ่เว้าหยังบ่เว้าหยังหลายเด้อพี่น้อง กินข้าวง่ายกินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะ <laughs> กินข้าวเที่ยงแล้วแลงเลยพี่น้อง ต่อค่ะทุกคนต่อต่อต่อแซ่บๆ ไปตามมาเมื่อกี้ค่ะทุกคน อืม มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้าเลยทุกคน เปิดมือนะคะ อืม อยากกินบักส้มเด้อทุกคนจ้า เลยไปตำมากินแซ่บๆยั่วๆค่ะ ข้าวสวยฮ้อนๆทุกคน อื้อหือ แซ่บเวอร์ มะกอกรอบๆถั่วกรอบๆนะทุกคน ผักกรอบๆ อื้อหือ ข้าวฮ้อนๆ อื้อหือที่สุด เปิดมือนะคะ อืม พี่บูมมาค่ะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอาเสื้อห่อน เจอกากกระเทียมทุกคน อืมคำใหญ่ๆพี่น้องอะ เผ็ดจนปากแดง พริกแห้งสองหน่วย พริกสดสามหน่วยห้าหน่วยด้วยทุกคน เผ็ดพอดี ข้าวในหม้อมีไอ้นั่นนะลูกต้มหมูใน ในหม้อ เอาละค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องซ้อน้อยพาเพลิน Official ด้วยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ และรวยๆ ทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ